สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Isuzu TFR สองจุดห้า พวงมาลัย Power ตัว สี่ ประตูด้วยนะครับ สภาพดีมาก พร้อมเอาไปใช้งานกันได้เลย วิ่งทางไกลได้สบายแน่นอนนะครับ ความร้อนนิ่งๆ ไม่มีปัญหา เครื่องดีเซล สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับ พวงมาลัย Power ด้วย เลี้ยวง่าย เบาสบาย แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะครับ ขี่ใช้งานก็ได้ บรรทุกของก็ได้ นั่งโดยสารเดินทางไกลก็นั่งกันแบบสบายๆเลยทีเดียวครับ แอร์เย็นมาก ภาษี หกหก ครับ ตุลา หกหก เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆ เครื่องเกียร์ดี แชสซีก็สวยครับ ไม่มีผุไม่มีดาม ฝาท้ายเปิดปิดได้ปกติ ห้องเครื่องสะอาดกิ๊บ Isuzu TFR ฝาทอง คันหน้าเรียบเดิม ไม่มีชนหนัก สวยทั้งคันนะครับ แชสซีก็สวย ภายในเบาะสวยครับ ฟูๆเลยไม่แฟบ เรือนไมล์ใช้ได้ครบขึ้นครบ ภาษี หกหก ท่านใดสนใจสามารถไปดูไปทดลองขับกันได้ครับ หรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งให้ด้วยครับ ส่งให้ถึงที่เลย กับราคาสุดคุ้ม หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาคุ้มค่า แม็ก Isuzu ครับ ยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว ประตูเปิดปิดได้ครบทุกบาน หน้าต่างมือหมุนสภาพดี เบาะคู่หน้าอย่างเท่ครับ รอๆ ไปขี่ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนครับ พร้อมใช้ เดินทางไกลกันได้แบบสบายๆ นั่งไปเที่ยว ข้ามภาคข้ามจังหวัดได้เลยนะครับ นั่งแบบสบายๆ จะขนของก็ได้ จะใช้งานนั่งเที่ยวเดินทางไปปิดทองไปไหว้พระสบายเลยทีเดียว สวยทั้งคันนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ